สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะเช้าบ่ายวันที่ 15 มกราคม 2567 นะคะพี่น้องค่ะ วันจันทร์เนาะค่ะเนาะ ก่อนคำนวณนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะไปดูวันที่ 12 ก่อนนะพี่น้องเนาะ วันที่ 12 วัน ศุกร์นะคะพี่น้องคะเข้าหรือหลุดเนาะค่ะ วันที่ 12 จะให้หลุดเด่นรอบเช้า 6 และ 5 บนมา 3 4 2 ล่าง 4 6 นะคะทุกคนเด่นมา 6 ค่ะพี่น้องคู่ตัวเด่นไม่มานะคะมาคู่ 6 4 4 6 ค่ะทุกคน รอบบ่ายนะคะจะให้เด่น 7 และ 6 สายวิ่งสายรูดวันนี้ 6 เลขเด่นประจำวัน ไหลลื่นนะคะทุกคน 1 หลุดเนาะพี่น้อง บนมา 6 2 6 ล่าง 6 2 ค่ะทุกคนเด่นมา 6 นะคะพี่น้องคะ คู่ 6 2 2 6 รอบบ่ายใจไม่ได้จับให้นะคะใจจับให้แต่รอบเช้าเนาะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องคะลุ้นต่อนะคะลุ้นต่อวันที่ 15 วันจันทร์นะคะทุกคนวันที่ 15 ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเมื่อวานนี้เลขเด่นประจำวันก็ 6 มา 3 เด้งคุณด้วยพี่น้องวันที่ 12 นะคะทุกคน 1 หลุดเนาะค่ะทุกคน มาต่อวันที่ 15 นะคะวันที่ 15 เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 8 และ 7 ค่ะทุกคนมาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 8 1 8 0 8 2 8 4 8 3 8 6 7 นะคะ 7 8 7 2 7 7 7 1 7 0 7 6 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 1 และ 0 ค่ะ 1 นะคะ 18 17 12 16 10 15 ค่ะ 0 นะคะ 08 07 02 06 05 09 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคน 8 7 1 2 นะคะ ทุกคนสำหรับคู่ตัวเด่นที่จะให้นี้นะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ สูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบนะคะ รอบเช้าอยู่ที่ 8 และ 7 รอบบ่ายอยู่ที่ 1 และ 0 แต่ว่าถ้า FC ท่านไหนไม่ชอบก็ให้รอดูท้ายคลิปนะคะ ใจจะห้อยเลขเด่นประจำวันให้สามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะ ทุกคนเรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 8 7 1 0 ค่ะ 8 1 8 0 7 ก็ 7 8 7 1 7 0 1 กับ 0 รอบบ่าย 1 8 1 7 1 0 0 8 0 7 ค่ะทุกคนคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข 2 และเลข 7 เบิ้ลประจำวันคือ 2 2 และ 7 7 เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับเลข 2 และเลข 7 นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะ เอาไปใช้ได้เลยในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันนะคะ รอบเช้าอยู่ที่ 8 และ 7 เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 2 และ 7 เป็น 8 2 8 7 ติดคู่ตัวเด่น 7 8 8 7 นะคะ 7 ค่ะ 7 2 7 7 ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ 1 ค่ะ 1 กับ 0 รอบบ่ายค่ะ 1 2 1 7 ติดคู่ตัวเด่น 1 7 7 1 เนาะพี่น้อง 0 นะคะ 0 2 0 7 ติดคู่ตัวเด่น 0 7 7 0 ค่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นก็แล้วแต่มักได้พี่น้องใจหาความน่าจะเป็นไว้ให้แล้วนะคะ จากสถิติตัวเลขนะคะทุกคนคะค่ะทุกคนคะสำหรับวันนี้วันที่ 15 มกรานะคะ หุ้นจีนใจก็จะไว้แค่นี้นะคะทุกคนขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ทุกคนคะขอบคุณในหลายทุกกำลังใจที่มอบให้เด้อพี่น้อง วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโศกโศกมันมันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ